ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นทริปวันหยุดนะครับ เราก็ได้ขับรถพามาเที่ยวที่ตำบลดอนข่อยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้เราจะพาท่านไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ต้มยำโบราณกันนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องวิทยาพาเที่ยวของเราด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เลี้ยวเข้าซอยของวัดสะพังนะครับ ซึ่งเป็นทางเข้าร้านของก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะโบราณนะครับ วิวข้างทางก็จะเป็นสวนและท้องนาอยู่นะครับ ตอนนี้ เราก็ได้ เลี้ยวแล้วนะครับ ใกล้จะไปถึงละ เราก็ขับมาตาม ทางที่ว่าเป็นซอยที่ว่า เป็นซอยแบบ ซอยเล็กๆนะครับ เหมือนกับซอยเข้าหมู่บ้านธรรมดา ในระหว่างทางเราก็ชมวิวกันไปนะครับก็เป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ร้านก็อยู่ซอย ก็จะเข้าไป หลายร้อยเมตรอยู่นะครับ เราก็เจอขบวนแห่ โอ้น่าจะเป็นขบขบวนแห่นาคนะครับ โอ้โหขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เอ๊ทางเข้าอยู่ทางไหนนะ เออเลี้ยวซ้าย น่าจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวดูทางเข้าก่อนนะครับ อ้าวเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับ โอ้โหรถจอดเยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นรถ ที่มางานบวชนาคหรือว่ารถมารอคิวที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เขาบอกว่า
เอาได้ที่จอดนะครับ ขอจอดนะก่อนนะครับ
ถามคนแถวนี้ จอดจอดจอด
ที่เจ้าของร้าน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็ คนรู้สึกว่าจะเยอะนะครับ คนจะเยอะมาก วันนี้เรารอคิวอยู่ ไปนะครับ เราไปกันนะครับ ได้โต๊ะละ ชื่อ ลูกค้า นี่คือเมนูแนะนำนะครับเมนูแนะนำ ก็จะมีไข่ระเบิดไข่ม้าเกี๊ยวกุ้ง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ระเบิดก๋วยเตี๋ยวต้มยำธรรมดา ครับราคาก็ไม่แพงนะครับห้าสิบบาทเจ็ดสิบห้าบาทหกสิบบาท เราจะสั่งอะไรกันดีครับผม เอาที่เธอดูไว้นี่เธอ มีอ่าหมึกระเบิดฮะ หมึกระเบิดหนึ่งที่
ก็สั่งก็สั่งเองนี่หนูจะเอาเกี๊ยว
แล้วก็เกี๊ยวปูม้า
เกี๊ยวต้องสั่งในนี้
ครับเกี๊ยวปูม้าครับ แล้วเราจะเอาอะไรดี ที่อะไรอะไรอร่อยผัดกะเพรา
ไหนอะผัดกะเพรา
ผัดกะเพราไอ้กันเชียงมีป่ะไอ้ไอ้ปูอ่ะ
เอาเกี๊ยวปูกี่ชิ้นอะ
นี่นะครับ เกี๊ยวปูนะครับ อ่าลูกละสี่สิบห้าบาทนะครับอันนี้เราสั่งมาหก หกหกชิ้นนะครับเกี๊ยวปู เดี๋ยวเราจะลองชิมดูว่าอร่อยนะมาก น้อยแค่ไหนครับ อ้าวเริ่มเลย จัดการได้ เราจะลองชิมเลยนะครับลองชิมเลยนะครับ อืมใหญ่มาก หกไหมเนี่ย อร่อยนะน้องเชียร์ ใหญ่ไหม ลูกใหญ่มากนะครับ จิ้มซีฟู้ดอร่อยดีครับ อ้าวกินเลย กินได้เลย อ่ะเธอกินดิ ครับน่ากินมากเลยเกี๊ยวปูนะครับเกี๊ยวปู อ๋อต่อไปคืออะไรเอ่ย
นี่ของน้องเจียเอามามา เอาถ่าย
เอ่อลูกค้าครับก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดสามสามชามถูกต้องไหมฮะ เห็นมาสี่คน
ลูกชายเขาไม่กิน
โอเค
ก็เลยกินแต่เนี่ย
ทั้งหมดสามสามสามชามครับ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวอะไรเธอ
พี่เจียสั่งอะไรอ่ะ
กินกับหนูกินก็ได้นะพี่เวฟหนูกินไม่ไหว
ก๋วยเตี๋ยวอะไรลูก
นี่ไงหมูสับแล้วก็ไข่
เตี๋ยว หมูสับไข่ ไข่เยี่ยวม้า
อ๋อ
อ่ะหมูสับไข่เยี่ยวม้ามองนี้
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหมูสับไข่เยี่ยวม้านะครับ
เพิ่มไข่เยี่ยวม้า
ใช่ก๋วยเตี๋ยว จะรสชาติสีจัดจ้านเลยนะครับ น่ารับประทานมากครับเดี๋ยวลองชิมดู มาแล้วครับหมึกไข่
แฟนเอาไปยัง โค้กอ่ะ
โอเคขอบคุณครับ โอ้หมูหมึกตัวใหญ่มากครับ โอ้น่าอร่อยมากเลย เอากรรไกรตัดป่ะ เรียกว่าเขาเขาตัดเวฟเอาป่ะเวฟ โอ้ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับ ลอง อ่ะเธอเริ่มกินได้เลย ลองชิมดูนะครับว่าจะอร่อยไหม ครับ ก็ต้องกินปลาหมึกก่อน โอ้ย มีอะไรตัดไหมเนี่ย ที่ร้านเขาบอกรีวิวบอกว่าไม่ต้องไม่ยังไม่ต้องเติมเครื่องปรุงนะครับ นี่คือไข่เค็ม อันนี้คือต้มต้มยำหมึกไข่ระเบิดนะครับ ไข่ปลาหมึกตัวใหญ่ แล้วก็รสชาติจัดจ้านนะครับ ที่ร้านเขาจะจะมีเผ็ดมากเผ็ดปานกลางแล้วก็เผ็ดน้อยนะครับ ลูกค้ามาต้อง ต้องต้องบอกเขานะครับว่าต้องการรสชาติแบบไหน หมึกก็จะเป็นหมึกบางเป็นหมึกสดทั้งตัวนะครับทำใหม่ๆ อืมเราจะกินแล้วนะครับ ครับโอ้โหหมึกครับตัวใหญ่มาก อืม ไงเธอสนใจไหม อร่อยไหม อร่อยอ่ะเยี่ยมว่ะ คนเยอะมากนะครับวันนี้วันวันอาทิตย์เป็นวันหยุด คนก็ต้องรอคิวกันนะครับ แต่วันนี้มาก็ รายการอาหารก็หมดหลายรายการนะครับ ทีแรกเราตั้งใจจะมากิน ผัดกะเพราปู ก็หมดนะครับแล้วก็กุ้งมังกรก็หมดเนาะ อ๋อ ก็เลยได้กินก๋วยเตี๋ยว หมึกไข่ระเบิดนะครับ และและที่เรากินก็เป็นอ่า เกี๊ยวปูเนาะ เกี๊ยวปูเนาะเกี๊ยวปูก็รสชาติอร่อยครับ สมคำที่ว่าอ่าที่ว่าเขาเล่าลือกันนะครับก็ ร้านนี้ก็จะอยู่ในอ่าริมคลองนะครับบรรยากาศก็จะเป็น มีท้องนาด้วย ที่เราผ่านมาก็พอดีมี น่าจะมีงานบวชเนาะ เสียงก็เลยดังหน่อย นี่ได้ มาก็มาเส้นอ่า อ่า
เฮ้ยเอาไปหมดเลยทีนี้ ตั้งใจมาเลยเนี่ย
นี่ครับเป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ บรรยากาศภายในร้านก็จะวันก็จะมีคนมากันเรื่อยๆนะครับคนก็เยอะนะครับวันนี้ ครับตอนนี้เราก็ กินกันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ ป่าจะหมดนะครับโอ้โหผม นี่นะครับคือผลงานของพวกเรา ครับไม่เหลือนะครับ เรียบนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ <laughs> สวัสดีครับ